แก เราเป็นเพื่อนกันนานแล้วใช่ปะ ฉันมีอะไรจะบอกอ่ะ คือฉันชอบกวีอ่ะแกช่วยฉันหน่อยได้ปะ แก
อ๋อ
ได้ไหม
อ๋อเปล่าๆอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรไปกันเถอะ
ไอรีน ไอรีน เฮ้ย ไอรีน เที่ยงนี้ไปกินข้าวร้านป้ากันปะ เป็นอะไรปะเนี่ย
เปล่าอ่ะไม่ได้เป็นไร
ไอรีน เธอเป็นอะไร ทำไมถึงไม่คุยกับเรา
เปล่านะก็ปกตินี่
ปกติอะไรก็เห็นอยู่ว่าเธอหนีเรา
ฉันไม่ได้อยากหนีนายนะ แต่เป็นเพราะว่า
เพราะว่าเธอรู้ใช่ไหมว่าเราชอบเธอ
เฮ้ไอรินกวีทำอะไรกันอะตีแบดกันไหม
ขอโทษนะฉันอยากเจอนายไปอีกนานๆถ้าเกิดวันนี้เรามีความรู้สึกดีๆต่อกันสักวันเราก็ต้องเลิกกัน ฉันไม่อยากเสียนายไปเราเป็นเพื่อนกันแบบนี้ต่อไปเถอะนะ